อันนี้พอดีมันยังตอนต่ำอยู่เลยครับทางก็คือเอาไว้
แต่ว่าที่แต่งนี่มัน
รับแรงเอาไว้เลี้ยงลำต้นอะไรพวกนี้ครับ
ลายมันเลี่ยมเลยรู้มันดีเลย
ถึงทาง
มันเลี่ยมมันเราไม่ออก แต่ว่าตอนตู้เป็ดเป็นที่ปีมันคือแต่งตังอะไรมันเปื่อย
ก็คือไอ้พ้นกับเปลือกขยายให้มันให้ตาลายมันขยาย โลก มันใหญ่ขึ้นนั้น ก็คือตั้ง ทอนตั้งไปงัดเกินกับตาลายก็ไม่เบ่งตัว ไม่ป่องตัวโลกไม่ป่องตัวไม่สมบูรณ์ นั่นครับเหตุผล มันมีข้อเสียไหม ข้อเสียที่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าแต่งออก มันอย่างเช่นว่าตอนเตี้ยปะนี่นี่ตอนนี้ตอนเตี้ยนี่ ถ้าเราแต่งออกนี่
แต่งออกมันนั่นมันไม่ได้รับน้ำมันจะนี่
ตอนมัน
ลูกไม่สายด้วย ไม่สายนี่
มันจะมีพ้นของ ไอ้โลกกัน พ้นของโลกก็คือแรงอะ
แต่ว่าตอนเล็กๆกันตอนเล็กๆมันเป็นนวลมันต้องโร่งเลย มันต้องโร่งตอนขนาดนี้ เนี่ยแต่มันเป็นอย่างอย่าไปแต่งนี่เนี่ยต้องโร่งเลย
อย่า
ต้องโร่งร่างมือต้องโร่ง
นี่มันนี่
เนี่ยโร่งไม่แต่งมันต้องแต่งอกไป
ก็คือแรงว่ามันยังมีพื้นที่มันขยายอยู่ ไม่จำเป็นต้องแต่งออกเนาะ เนี่ยแต่ถ้าเหมือนตอนเหล็กเดียว คือมัน ไอ้ต่างนี้กับต่างนี้มันตรอนก็คือแรงว่า มันก็กลายเป็นต่างเดียวเลยนั่นคือแต่งออกเนาะ เธอนี่ตอนมันต่ำกันเลยโลกเท่านี้เลย เนี่ยได้กล้องอยู่นี่เป้วัดอยู่นี่เป้
นี่อันอยู่ นี่วันนี้
วัดของอยู่นี่วันนี้ นี่เข้าได้นะครับโฆษณา นี่ก็คือ นี่ก็ตามมาไม่เอาไอ้นี่ใครยังที่ว่ายังมีพื้นที่อยู่ เนี่ย คือตอนมันเตียกัน คืออันนี้มันยังมีพื้นที่นี่มันเนี่ย ครับ นี่รู้ไหมครับ การโลก พ้นของ ไอ้กองพ้นนั่นขนาดนั้น แรง เนี่ย